คดีน้องชมพู่ผู้การแต้มยืนยันชัดไม่จับแพะชี้ลุงพลควรโดนข้อหาเพิ่ม อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันชัด น้องชมพู่ไม่จับแพะแน่นอนเชื่อวิธีฝีมือเจ้าหน้าที่ชี้ควรเพิ่มข้อหาลุงพลกักขังหน่วงเหนี่ยวด้วย กรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหารอนุมัติออกหมายจับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลอายุ 45 ปีผู้ต้องหาคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่อายุ 3 ขวบตามหมายจับที่ 53/2564 ลงวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ข้อหาพรากผู้เยาว์ทอดทิ้งเด็กให้ถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆแก่ศพ ที่ทำให้ผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปทำให้คดีนี้กลายเป็นที่สนใจของสังคมขึ้นมา อีกครั้งซึ่งสุดท้ายถูกฝากขังที่สภ.กกตูมจังหวัดมุกดาหารตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นความคืบหน้าล่าสุด พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้ให้สัมภาษณ์ออกรายการโหนกระแสที่มีหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกร โดยได้ให้สัมภาษณ์ว่า สำหรับคดีนี้การวิเคราะห์ไม่ได้ยากมากแต่สิ่งที่จำเป็นคือต้องหาหลักฐานประกอบสำนวนคดี ซึ่งหลักฐานต่างๆที่ทางตำรวจรวบรวมได้นั้น มีจำนวนหลายชิ้นมากเพียงแต่ไม่ได้นำเสนอผ่านสื่อเท่านั้นเชื่อว่าคดีนี้ไม่มีการจับแพะแน่นอนเพราะมีหลักฐานที่แน่ชัด มีวิธีการที่มีความน่าเชื่อถือสูงรวมทั้งฝีมือของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเป็นทีมที่เก่งมากผมเคยร่วมงานกันมาแล้วทั้งหมด และอีกสิ่งที่ยืนยันได้ก็คือการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ประเทศของเรา มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย การตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ติดอันดับ1ใน 10 ของโลกเทียบเท่ากับทางญี่ปุ่นและอีกส่วนหนึ่งที่หลายคนมองว่าจับแพะ ยังยืนยันว่าไม่ใช่อย่างแน่นอนที่ผ่านมาอาจจะมีบ้าง แต่เป็นเพียงการผิดพลาดจากหลักฐานซึ่งทางศาลไม่ฟัง ไม่เชื่อถือ ก็จะถูกปัดตกทำให้การเชื่อมโยงหลักฐานทางคดี มีการคลาดเคลื่อนอีกทั้งการจับเท็จ เป็นความผิดร้ายแรงมากจึงมั่นใจว่า คงไม่มีใครทำแบบนี้ คดีน้องชมพู่แฉพิรุธปมมือถือ2ซิมลุงพลเคยอ้างโทรบอกป้าแตนน้องชมพู่หายก่อนมัดตัวเอง หากย้อนกลับไปตั้งแต่หลังเกิดเหตุใหม่ๆ ประเด็นหนึ่งที่มีการพูดถึงคือมือถือ มีการสอบปากคำลุงพลว่าเหตุใดพยานหลายรายจึงตั้งข้อสังเกตว่าลุงพลเอ่ยถึงการหายตัวไปของน้องชมพู่ก่อนคนอื่น ทำไมจึงรู้ก่อนใคร จากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหารอนุมัติการออกหมายจับลุงพลหรือนายชัยพลวิภา ฐานความผิด 3 ข้อหาพรากผู้เยาว์ทอดทิ้งเด็กเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆ แก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งตำรวจมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ คือกางเกง รองเท้า และเส้นขน 3 เส้น ซึ่งพิสูจน์ได้ว่าลุงพลพาหลานขึ้นภูเขาไปจนเสียชีวิต ใช้เวลารวบรวมหลักฐานนานเป็นปีกว่าจะสามารถปิดคดีขอศาลอนุมัติออกหมายจับได้ในครั้งนี้ และได้ฟัน 3 ข้อหาหนักได้แก่ 1. พรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร 2. ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย 3. กระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ก่อนหน้านี้หากย้อนกลับไปตั้งแต่หลังเกิดเหตุใหม่ๆ ประเด็นหนึ่งที่มีการพูดถึงคือ มีการสอบปากคำลุงพลว่าเหตุใดพยานหลายคน จึงตั้งข้อสังเกตว่าลุงพลเอ่ยถึงการหายตัวไปของน้องชมพู่ก่อนคนอื่น ทำไมจึงรู้ก่อนใคร ซึ่งคำให้การต่อพนักงานสอบสวนท้องที่นั้นลุงพลอ้างว่า รู้ข่าวน้องชมพู่หายไปโดยภรรยาโทรศัพท์มาบอก แต่หลังจากนั้นชุดสืบสวนได้ตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของลุงพลทำให้ได้ข้อเท็จจริงว่าลุงพลได้ขายมือถือของตัวเองไปก่อนหน้านั้น แล้วลุงพลนำซิมโทรศัพท์ของตนเองไปใส่ในเครื่องของป้าแต๋น ซึ่งเป็นโทรศัพท์แบบ2ซิมดังนั้น ลุงพลต้องใช้มือถือร่วมกันกับป้าแต๋น จึงเป็นไปไม่ได้ที่ป้าแต๋นจะโทรหาลุงพลเพื่อบอกข่าวน้องชมพู่หายตัวไป คดีน้องชมพู่ มือปราบหูดำเชื่อพี่สาวน้องชมพู่คือพยานสำคัญ รอจิ๊กซอว์จับคนร้าย มือปราบหูดำพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย เชื่อสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่คือพยานสำคัญ คาดตำรวจรู้ตัวคนร้าย แต่รอจิ๊กซอว์สำคัญ ยังคงเป็นประเด็นต่อเนื่องเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ที่ผ่านมานาน ยังไม่มีการออกหมายจับคนร้าย ในขณะที่คนในครอบครัวออกมาเปิดเผยว่าสงสัยกันเองจนกลายเป็นรอยร้าว ทั้งนี้พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยหรือมือปราบหูดำร่วมวิเคราะห์เกี่ยวกับการให้ปากคำของคนในครอบครัวผ่านรายการถามตรงๆกับจอมขวัญ ว่ามีน้ำหนักต่อคดีหรือไม่ โดยพลตำรวจตรีวิชัยระบุว่าการเสียชีวิตของน้องชมพู่นั้นเชื่อว่าต้องมีคนพาไปแน่และเชื่อได้ว่าอาจจะเป็นคนในพื้นที่และเป็นคนที่สนิทสนมซึ่งการตั้งข้อสังเกตสงสัยว่าเป็นกลุ่มคนใกล้ชิดอาทิเช่นพ่อแม่ลุงพลตรงนี้ตำรวจก็อาจจะคิด แต่ยังไม่ทำอะไรเพราะต้องสืบประเด็นอื่นด้วย โดยยึดหลักพยานบุคคลพยานแวดล้อมรวมถึง DNA พลตำรวจตรีวิชัยชี้แจงถึงการให้การ ในแต่ละครั้งไม่ตรงกันว่าการให้การในแต่ละครั้งถึงแม้ไม่ตรงกันนั้นก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคนร้ายเพราะเป็นเรื่องของการลำดับคำพูดอีกทั้งหากเป็นชาวบ้านก็ยิ่งมีสิทธิ์ที่จะให้การไม่ตรงกันได้แต่ตำรวจมีเทคนิคในการ พิจารณาคำให้การว่าคำให้การไหนจริงหรือถูกต้องเนื่องจากต้องวิเคราะห์จากพยานซึ่งตำรวจก็เจอแบบนี้ในหลายคดีและบ่อยมากส่วนตัวเชื่อว่า ตอนนี้คดีนี้แคบลงแล้วและเชื่อว่าตำรวจ มีคน ต้องสงสัยแต่จะหาจิ๊กซอว์ตัวไหนมาเชื่อมโยงให้ได้เท่านั้นเอง คดีน้องชมพู่แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์เชื่อผลชันสูตรน้องชมพู่ครั้งแรกชัดเจนที่สุด อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ระบุผลการชันสูตรน้องชมพู่เชื่อแพทย์คนแรกชัดเจนที่สุดชี้เป็นหน้าที่ตำรวจต้องถามรายละเอียดให้ชัดเจน แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ให้ความเห็น ถึงคดีน้องชมพู่ที่ผ่านมากว่า 2 เดือนและตำรวจยังไม่สามารถไขคดีได้ ระบุโดยหลักการคนแรกที่ไปพบศพจะให้คำตอบได้ดีที่สุดเนื่องจากสภาพศพยังสมบูรณ์อยู่ยิ่งถ้าเป็นแพทย์นิติเวช เป็นคนไปพบศพ จะทำให้วิเคราะห์ได้ถึงสาเหตุการตาย โดยยังไม่ต้องผ่าชันสูตร ส่วนคดีน้องชมพู่แพทย์คนแรกที่ผ่าชันสูตร ออกมาพูดอธิบายให้สังคม
ถือว่าชัดเจนแล้ว โดยเฉพาะประเด็นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย หรือร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศ ซึ่งสาเหตุการตายที่ไม่สามารถระบุได้เนื่องจาก ต้องดู ประกอบกับ ที่เกิดเหตุและตำรวจที่เก็บพยานหลักฐานจะต้องนำ มาวิเคราะห์ร่วมกันกับหมอ แต่ในทางปฏิบัติ ของบ้านเรานั้น ไม่เป็นแบบนั้นต่างคนต่างทำ สำหรับผลการชันสูตรที่ ระบุว่ามีร่องรอยของสัตว์ กัดแทะ ไม่ได้หมายความว่า สัตว์กัดน้องชมพู่และทำให้เสียชีวิต แต่ อาจจะเป็นการกัด แทะ หลังจากเสียชีวิตไปแล้ว รวมถึงร่องรอยของสัตว์แต่ละชนิดก็จะไม่เหมือนกัน ผลตรวจชันสูตร ปอดและสมองยังอยู่ในสภาพปกติ นั่นหมายความว่าไม่มีอาการน้ำท่วมปอดที่มาจากการจมน้ำ สมองปกติ หมายความว่าไม่มีการถูกกระทบกระเทือน ซึ่งสภาพศพที่พบยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ผลการตรวจชันสูตรถึง น่าเชื่อถือ